สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลยูเครนนั้นจะละทิ้งแนวคิดแบบเดิมๆและหันมาใช้ความเท่าเทียมอย่างแท้จริงในกองทัพด้วยการเปิดทางให้พวกผู้หญิงเข้ารับการเกณฑ์ทหารซึ่งนี่เป็นความเห็นของทางด้านโอซาน่ากริเกียโกวาซึ่งเป็นที่ปรึกษาประเด็นทางเพศของผู้บัญชาการกองทัพยูเครนให้ความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้ได้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักของยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียส่วนหนึ่งสืบเนื่องจากว่าปัญหาการขาดแคลนกำลังพล เวลานี้ยูเครนอยู่ระหว่างยกเครื่องระบบการเกณฑ์ทหารของกองทัพโดยบรรดาสมาชิกรัฐสภานั้นกำลังอภิปรายถกเถียงกันเกี่ยวกับการปรับแก้อายุผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหารเพื่อระดมคนเพิ่มและลงโทษผู้หลบหนีการเกณฑ์ทหารปัจจุบันนั้นยูเครนยังไม่มีแผนเกณฑ์ทหารหญิงแต่แนวคิดนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยก่อนรัฐธรรมนูญของเรานั้นเน้นย้ำว่าหน้าที่ของชาวยูเครนทุกคนในการปกป้องมาตุภูมิดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ผู้หญิงจะเข้ารับราชการทหารเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่ทางด้านกริโกเรวาได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับและยังบอกนะครับว่ารัสเซียนั้นจะไม่หายไปเฉยๆดังนั้นเช่นเดียวกันกับอิสราเอลเราจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสิ่งนี้และมันหมายถึงการฝึกฝนคนหนุ่มสาวทั้งชายและหญิงให้พร้อมสำหรับในการสู้รบในแนวหน้าแนวคิดนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกรอบในขณะที่บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพยูเครนออกมายอมรับว่าพวกเขากำลังประสบปัญหาการขาดแคลนบุคลากรอย่างหนักหน่วงในสมรภูมิรบในนั้นรวมถึงนายพลอเล็กซานเดอร์ฟาฟูยุกผู้บัญชาการกองกำลังทหารราบที่เตือนออกมาเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 ว่าทุกคนควรมีส่วนร่วมในการระดมพล ทั้งนี้ปัจจุบันมีผู้หญิงมากกว่า 45,000 คนที่ปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพยูเครนจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมเมื่อเดือนมีนาคมในขณะที่เมื่อปี 2566 ผู้หญิงชาวยูเครนทุกคนที่มีการศึกษาด้านการแพทย์และเภสัชมีหน้าที่ต้องไปขึ้นทะเบียนกับกองทัพและเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมยูเครนได้จัดซื้อชุดเครื่องแบบทหารสำหรับผู้หญิง 50,000 ชุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ความขัดแย้งนั้นเริ่มต้นขึ้นริโกเรวาก็บอกว่าเพื่อปลุกใจให้พวกเขาเข้ารับการเกณฑ์ทหารที่เป็นผู้หญิงเข้าร่วมกองทัพโดยสมัครใจจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดเดิมๆตั้งแต่อายุยังน้อยมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งอย่างเป็นรูปธรรมและทางจิตวิทยาเราจำเป็นต้องเตรียมการพวกผู้หญิงตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อการปกป้องประเทศแม้รัฐบาลยูเครนกล่าวอ้างว่ามีทหารยูเครนแค่ 31,000 นายเสียชีวิตในความขัดแย้งกับรัสเซียที่ลากยาวมากกว่า 2 ปีแต่ผู้บัญชาการทหารบางส่วนยอมรับแบบลับๆว่าจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นไปไม่ได้และจากการประเมินของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเมื่อเร็วๆนี้เชื่อว่าเฉพาะปีนี้ปีเดียวยูเครนสูญเสียกำลังพลไปแล้วอย่างน้อย 80,000 นายทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็ลงนามในกฎหมายปรับลดอายุขั้นต่ำสำหรับชาวยูเครนที่จะเข้ารับการเกณฑ์ทหารจาก 27 ปีเป็น 25 ปีเพื่อเพิ่มจำนวนกำลังพลที่จะสู้รบกับกองทัพรัสเซียและยกเลิกข้อยกเว้นจากการเข้ารับราชการทหารไปหลายประเภทถ้อยแถลงที่แพร่ในรัฐสภาก่อนหน้ายกมือเห็นชอบกฎหมายนี้ในปี 2566 ระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่พลเรือนจำนวนมากที่มีความพร้อมและความเหมาะสมสำหรับเข้ารับราชการทหารนั้นไม่ถูกเรียกเข้าสู่กองทัพความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ดูเหมือนว่ายูเครนนั้นเริ่มที่จะจริงจังในการที่จะนำเอาผู้หญิงนั้นเข้ารับราชการทหารและเข้าไปเป็นทหารและส่งไปสู้รบในแนวหน้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ